สวัสดีครับ พบกับครูจิรวัตรดำแก้วหรือคุณครูจิ๊กนะครับ ในบทเรียนที่แล้วนักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับระบบนิเวศ และความหลากหลายทางชีวภาพระดับต่างๆ เรียบร้อยแล้ว นักเรียนจะเห็นว่าในระบบนิเวศแต่ละระบบนิเวศมีสิ่งมีชีวิตและองค์ประกอบที่ไม่มีชีวิตที่มีปฏิสัมพันธ์กัน แล้วในสิ่งมีชีวิตด้วยกันก็มีความสัมพันธ์กันหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นภาวะพึ่งพากัน ภาวะอิงอาศัย ภาวะปรสิต และการล่าเหยื่อ โดยเฉพาะการล่าเหยื่อซึ่งเป็นความสัมพันธ์ของคู่สิ่งมีชีวิตที่มีการกินกันเป็นอาหาร เช่น งูกินกบ กบกินตั๊กแตนเป็นต้น ซึ่งจะเป็นส่วนหนึ่งของโซ่อาหารและสายใยอาหารที่นักเรียนเรียนรู้มาแล้ว สายใยอาหารในแต่ละระบบนิเวศจะมีความซับซ้อนที่แตกต่างกัน ขึ้นอยู่กับชนิดของสิ่งมีชีวิตและความหลากหลายทางชีวภาพในระบบนิเวศนั้นๆ แล้วความหลากหลายทางชีวภาพเกี่ยวข้องกับสายใยอาหารในระบบนิเวศอย่างไร จะเกี่ยวข้องกับการรักษาสมดุลของระบบนิเวศหรือไม่ เราจะมาเรียนรู้กันในบทเรียนนี้ครับ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เกี่ยวกับความหลากหลายทางชีวภาพ จะเกี่ยวข้องกับการรักษาสมดุลของระบบนิเวศนั้นอย่างไรนะครับ เรามาทบทวนความรู้เกี่ยวกับสายใยอาหารกันก่อนดีกว่าครับ โดยครูมีโจทย์ว่าสายใยอาหารในภาพมีโซ่อาหารทั้งหมดกี่โซ่อาหาร นักเรียนลองคิดดูนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ นักเรียนพิจารณาแล้วมีทั้งหมดกี่โซ่อาหารครับ เรามาดูคำตอบพร้อมๆกันเลยนะครับ เริ่มต้นเรามาลองเขียนโซ่อาหารทั้งหมดกันดูนะครับ โซ่ที่หนึ่ง มะม่วง หนู แมว งู โซ่ที่สอง มะม่วง หนู งู โซ่ที่สามนะครับ มะม่วง ตั๊กแตน แมว งู โซ่ที่สี่ มะม่วง ตั๊กแตน นกกินแมลง แมว งู โซ่ที่ห้าครับ มะม่วง ตั๊กแตน นกกินแมลง และงูครับ เราจะได้คำตอบว่าสายใยอาหารนี้มีโซ่อาหารทั้งหมด ห้า โซ่อาหารครับ นักเรียนได้ทบทวนความรู้เกี่ยวกับสายใยอาหารและโซ่อาหารกันเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปเราไปเรียนรู้ในกิจกรรมที่มีชื่อว่าความหลากหลายทางชีวภาพ เกี่ยวข้องกับการรักษาสมดุลในระบบนิเวศอย่างไร เมื่อพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยครับ โดยกิจกรรมนะครับมีสถานการณ์ว่าในระบบนิเวศสองระบบนิเวศมีสายใยอาหารดังนี้ครับ ระบบนิเวศที่หนึ่ง ระบบนิเวศที่สอง ในช่วงฤดูเก็บเกี่ยวผลผลิตทางการเกษตร มีหนูมากินผลผลิตทางการเกษตรเพิ่มมากขึ้น ทำให้เกษตรกรต้องลดจำนวนประชากรหนูโดยการใช้ยาเบื่อหนู ครูจะให้นักเรียนสังเกตและวิเคราะห์ความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตในแต่ละสายใยอาหารนะครับ โดยเริ่มจากสายใยอาหารของระบบนิเวศที่หนึ่งครับ นักเรียนวิเคราะห์สายใยอาหารได้อย่างไรกันบ้างครับ เรามาดูรายละเอียดกันพร้อมๆกันเลยนะครับ ระบบนิเวศที่หนึ่งนะครับ มีสิ่งมีชีวิตทั้งหมด สิบสาม ชนิด มีพืชเป็นผู้ผลิต สอง ชนิด มีสายใยอาหารที่ค่อนข้างซับซ้อน ถ้าเราลองพิจารณาโซ่อาหารที่อยู่ในสายใยอาหารนี้นะครับ จะสามารถนับโซ่อาหารได้ทั้งหมด สิบเก้า โซ่อาหารด้วยกัน สิ่งมีชีวิตบางชนิดกินอาหารหลายชนิด มีนกอินทรีและสุนัขเป็นผู้บริโภคอันดับสูงสุด ต่อไปนะครับ เรามาสังเกตและวิเคราะห์สายใยอาหารของระบบนิเวศที่สองกันบ้างนะครับ นักเรียนได้สังเกตและวิเคราะห์สายใยอาหารของระบบนิเวศที่สองกันแล้วนะครับ เราไปดูรายละเอียดกันก่อนดีกว่าครับ เรามาดูระบบนิเวศที่สองนะครับ มีสายใยอาหารที่ไม่ค่อยซับซ้อน มีสิ่งมีชีวิตอยู่ในสายใยอาหารทั้งหมด เจ็ด ชนิด มีผู้ผลิต สอง ชนิดคือหญ้าและข้าวครับ มีนกอินทรีเป็นผู้บริโภคสูงสุด มีโซ่อาหารทั้งหมด หก โซ่อาหาร ทุกโซ่อาหารมีหนูเป็นผู้บริโภคอันดับหนึ่งหรือผู้บริโภคอันดับสอง เราได้วิเคราะห์สายใยอาหารของระบบนิเวศทั้งสองระบบนิเวศเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปครูจะให้นักเรียนวิเคราะห์ผลกระทบต่อสิ่งมีชีวิตในสายใยอาหาร และการรักษาสมดุลของระบบนิเวศ เมื่อหนูหายไปจากระบบนิเวศทั้งสองระบบนิเวศครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ นักเรียนวิเคราะห์ผลได้อย่างไรบ้าง เราไปดูรายละเอียดกันก่อนดีกว่าครับ เรามาเริ่มต้นที่สายใยอาหารของระบบนิเวศที่หนึ่งกันนะครับ ถ้าหนูถูกวางยาเบื่อมากจนหายไปจากระบบนิเวศนี้ จะส่งผลกระทบต่อสิ่งมีชีวิตที่มีหนูอยู่ในโซ่อาหาร ซึ่งจะประกอบด้วยโซ่อาหารดังนี้นะครับ หนึ่ง ข้าว หนู นกอินทรี โซ่อาหารที่สองนะครับ จะมีข้าว หนู และสุนัขครับ ซึ่งจะเห็นว่าสิ่งมีชีวิตที่ได้ผลกระทบจากการหายไปของหนูคือ นกอินทรีและสุนัข แต่ทั้งนกอินทรีและสุนัขจะไม่ขาดแคลนอาหารจนหายไปจากระบบนิเวศที่หนึ่งนะครับ เพราะว่าทั้งนกอินทรีและสุนัขยังมีสิ่งมีชีวิตชนิดอื่นที่กินทดแทนหนูได้ นกอินทรีสามารถกินนก กินงู กินกระต่าย แทนกินหนูได้ครับ ส่วนสุนัขก็สามารถกินนก กินกระต่ายแทนได้ครับ จำนวนของนกและกระต่ายอาจจะลดลงในช่วงแรก แต่สามารถเพิ่มขึ้นเนื่องจากแหล่งอาหารของนกและกระต่ายไม่ได้รับผลกระทบ และหนูที่มาแย่งข้าวของกระต่ายลดลง ในช่วงแรกที่หนูหายไป ระบบนิเวศจะเสียสมดุล แต่เมื่อปล่อยระยะเวลาไปสักพัก ระบบนิเวศก็จะสามารถเข้าสู่สมดุลได้อีกครั้ง ส่วนสายใยอาหารในระบบนิเวศที่สองนะครับ เมื่อหนูหายไปจากระบบนิเวศ จะส่งผลกระทบต่อสิ่งมีชีวิตทั้งหมดในสายใยอาหารครับ เนื่องจากทุกโซ่อาหารที่ประกอบเป็นสายใยอาหาร มีหนูเป็นผู้บริโภคอันดับหนึ่ง หรือผู้บริโภคอันดับสอง จะทำให้สิ่งมีชีวิตที่กินหนูเป็นอาหาร นั่นคือนกอินทรีและงู ขาดแคลนอาหาร ในช่วงแรก งูจะขาดแคลนอาหาร ส่วนนกอินทรีสามารถกินงูได้ แต่เมื่องูขาดแคลนอาหารจนหายไปจากระบบนิเวศ นกอินทรีที่มีงูเป็นแหล่งอาหารก็จะขาดแคลนอาหาร จนทำให้อพยพบินไปหาแหล่งอาหารใหม่ ส่วนสิ่งมีชีวิตที่โดนหนูกินเป็นอาหาร นั่นคือตั๊กแตนและจิ้งหรีด จะเพิ่มจำนวนขึ้น เพราะไม่มีผู้ล่า ทำให้กัดกินต้นข้าวและหญ้ามากขึ้น จนทำให้ข้าวและหญ้าลดจำนวนลง การหายไปของหนูในระบบนิเวศที่สองนี้ จะทำให้ระบบนิเวศเสียสมดุล ต้องใช้ระยะเวลานานเพื่อให้ระบบนิเวศเข้าสู่สมดุลอีกครั้ง เมื่อเราวิเคราะห์สถานการณ์ที่เกิดขึ้นกับระบบนิเวศทั้งสองระบบนิเวศแล้วนะครับ นักเรียนคิดว่าระบบนิเวศใดมีแนวโน้มที่จะเข้าสู่สมดุลได้เร็วกว่ากัน เพราะเหตุใดครับ จากการทำกิจกรรมนะครับ เราสามารถสรุปได้ว่าระบบนิเวศที่หนึ่งมีความหลากหลายของชนิดสิ่งมีชีวิตสูงกว่า และมีสายใยอาหารที่ซับซ้อนมากกว่า ทำให้สามารถรักษาสมดุลของระบบนิเวศได้ดีกว่าระบบนิเวศที่สองครับ ซึ่งมีความหลากหลายของชนิดสิ่งมีชีวิตที่ต่ำกว่า และมีสายใยอาหารที่ไม่ซับซ้อน เมื่อมีสิ่งมีชีวิตชนิดใดชนิดหนึ่งในสายใยอาหารหายไป จะมีสิ่งมีชีวิตชนิดอื่นที่สามารถทำหน้าที่แทนกันได้ ซึ่งระบบนิเวศที่มีความหลากหลายของชนิดสิ่งมีชีวิตแตกต่างกัน จะส่งผลต่อการรักษาสมดุลของระบบนิเวศแตกต่างกัน ระบบนิเวศที่มีความหลากหลายทางชีวภาพสูง มักจะมีสายใยอาหารที่ซับซ้อนมากกว่าระบบนิเวศที่มีความหลากหลายทางชีวภาพต่ำ จึงสามารถรักษาสมดุลได้ดีกว่า ตัวอย่างเช่น ในระบบนิเวศที่ผู้บริโภคหนึ่งชนิด กินอาหารได้หลายชนิด ถ้าสิ่งมีชีวิตชนิดใดชนิดหนึ่งหายไป หรือลดจำนวนลง ผู้บริโภคก็ยังคงสามารถดำรงชีวิตต่อไปได้โดยการกินสิ่งมีชีวิตชนิดอื่น แต่ในระบบนิเวศที่ผู้บริโภคกินสิ่งมีชีวิตเพียงชนิดเดียว ถ้าสิ่งมีชีวิตที่ถูกบริโภคหายไปหรือลดจำนวนลง ผู้บริโภคนั้นจะไม่สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ ความหลากหลายทางชีวภาพนอกจากมีความสำคัญในการรักษาสมดุลของระบบนิเวศแล้ว ยังมีประโยชน์ในการดำรงชีวิตของมนุษย์ ระบบนิเวศที่มีความหลากหลายทางชีวภาพสูง จะมีสิ่งมีชีวิตให้มนุษย์เลือกใช้ประโยชน์ได้หลายอย่าง เช่น ใช้เป็นอาหาร ใช้เป็นแหล่งที่อยู่อาศัย ใช้เป็นเครื่องนุ่งห่ม ใช้เป็นยารักษาโรค ใช้เป็นวัตถุดิบในอุตสาหกรรมต่างๆ กิจกรรมบางอย่างของมนุษย์ทำให้ความหลากหลายทางชีวภาพลดลง เช่น การตัดไม้ การปล่อยน้ำเสียลงในแหล่งน้ำ การทิ้งขยะ การทอดสมอเรือบริเวณแนวปะการัง กิจกรรมเหล่านี้เป็นการทำลายแหล่งที่อยู่ของสิ่งมีชีวิต ทำให้ประชากรของสิ่งมีชีวิตลดจำนวนลง อาจเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดการสูญพันธุ์ของสิ่งมีชีวิต และทำให้ระบบนิเวศเสียสมดุล ซึ่งจะส่งผลต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์ในที่สุด
จากผลของความเสียหายของระบบนิเวศนะครับทำให้เกิดการรณรงค์เพื่อให้ทุกคนตระหนักเห็นถึงความสำคัญ และการมีส่วนร่วมในการรักษาความหลากหลายทางชีวภาพ
เช่น การไม่บุกรุกพื้นที่ป่าเพื่อทำการเกษตรและที่อยู่อาศัย การปลูกป่าและการดูแลรักษาป่า การปลูกป่าชายเลนเพื่อเป็นแหล่งอนุบาลสัตว์น้ำ การสร้างแนวปะการังเทียมเพื่อสร้างแนวปะการังใหม่ หรือซ่อมแซมแนวปะการังเดิม ทั้งนี้เพื่อให้สภาพแวดล้อมเหมาะสมต่อการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิต และเป็นการดูแลรักษาความหลากหลายทางชีวภาพให้คงอยู่ต่อไป
มาถึงตอนนี้นะครับ นักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับระบบนิเวศ และความหลากหลายทางชีวภาพเรียบร้อยแล้ว นักเรียนจะเห็นว่าทั้งระบบนิเวศ และความหลากหลายทางชีวภาพ มีความสำคัญและก็ใกล้ตัวกับเรามากๆเลยนะครับ ดังนั้นจึงเป็นหน้าที่ของเราที่ต้องร่วมกันช่วยกันดูแล และรักษาระบบนิเวศ และความหลากหลายทางชีวภาพนี้ให้อยู่กับเราเป็นนานๆสำหรับบทเรียนนี้มีเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ